ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ เย้ และแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสมาเปิดประวัติของตัวหยางหยางเนอะ เป็นเพราะว่าคลิปที่แล้วอ่ะ ได้มาเปิดประวัติของตัวเจ้าลู่ซือแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดจะไม่เปิดประวัติของตัวพระเอกเทพทัพปัตตภีก็ไม่ได้ใช่ปะ ทุกคนอยากจะรู้ใช่ไหมว่าตัวเก้าผลงานสุดปังของตัวหยางหยางมีอะไรบ้าง นอกจากเทพทัพปัตตภีแล้วยังมีซีรีส์เรื่องไหนบ้างที่เขาอ่ะได้แบบเล่นแล้วก็สุดปังของเขา พร้อมกับข่าวลือที่แบบสะท้านวงการของเขานะคะ ถ้ายังไงก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ ตัวหยางหยางเองนะ เขาเป็นทั้งนักแสดงนักร้องแล้วก็นายแบบ เกิดในวันที่ เก้า กันยาปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ตอนนี้เขาอายุ สามสิบ ปีแล้ว แต่คือหน้าอ่อนสุดๆเลย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะคะ สูงมาก แล้วก็จบการศึกษาจากวิทยาลัยศิลปะกองทัพจีนภาควิชานาฏศิลป์ด้วย ซึ่งตอนนี้เขาอยู่สังกัดหวีไข่เอนเตอร์เทนเมนต์ ไอ จี ของเขาไปตามกันได้นะ ไอ จี ของเขาก็คือหยาง underscore ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า แล้วก็ชื่อแฟนคลับของเขาก็คือหยางเหมา แปลว่าขนแกะ ก็มาจากที่แฟนคลับอะเรียกหยางหยางว่าคุณแกะ ซึ่งแกะในภาษาจีนอะออกเสียงว่าหยางนะ จะบอกว่าหยางหยางดังมาก จนปี สองพันสิบหก หยางหยางเป็นศิลปินคนแรกที่ปรากฏบนสแตมป์ไปรษณีย์จีนเลย แล้วก็ต่อมาปีต่อไปปี สองพันสิบเจ็ด มีหุ่นขี้ผึ้งรูปตัวของเขาเองด้วยตัวแรกทางมาดามทุสโซที่เซี่ยงไฮ้นะ แล้วก็มาในปีเดียวกัน เขาเคยติดอันดับ ห้า คนดังแดนมังกรที่ร่ำรวยที่สุดปี สองพันสิบเจ็ด จากนิตยสารฟอร์บด้วย โอ้โห ดังขนาดเนี้ย เราลองไปดูผลงานซีรีส์เรื่องแรกของเขากันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะ มีฉายทางปี สองพันสิบ เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเขาที่ชื่อว่าความฝันในหอแดงหรือว่า The Dream of Red Mansion เป็นเรื่องราวสมัยราชวงศ์หมิงนะ ซึ่งหยางหยางอะรับบทเป็นเจียป่ายหยูในวัยหนุ่ม ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมด้วย ซีรีส์เรื่องแรกก็ปังสุดๆแล้ว ต่อมาเรื่องที่สอง ทุกคนเขาน่าจะรู้จักดีนะ เรื่องก็คือเรื่องเว่ยเว่ย เธอยิ้มโลกละลายปี สองพันสิบหก มีฉายทาง Netflix นะไปตามกันได้ ซึ่งเรื่องนี้หยางหยางรับบทเป็นเซียวน่ายเป็นพระเอกของเรื่อง เป็นนักศึกษาสายวิทย์คอมปีสี่ที่สุดแสนจะอัจฉริยะ มี ไอ ดี ในเกมชื่อ อี้เซียวไน่เหอ เป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของเกมเลย ซึ่งทางตัวหยางหยางอ่ะได้เจอนางเอกในเรื่อง ซึ่งนางเอกในเรื่อง ไอ ดี ก็คือหลูเว่ยเว่ยเว่ย เสี่ยวไน่ก็เลยตามจีบเธอตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็ขอแต่งงานในเกมด้วย จะบอกว่าเรื่องเนี้ยทางเสี่ยวไน่ลุกทั้งในเกมแล้วก็ชีวิตจริง ออยเก่งสุดๆ มันก็เลยทำให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยดังเป็นพลุแตกเลย ต่อมาปี สองพันสิบเจ็ด หยางหยางได้เล่นภาพยนตร์เรื่อง สามชาติสามภพป่าท้อสิบลี้นะ เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์เรื่อง Eternal Love หรือว่าสามชาติสามภพป่าท้อสิบลี้ ที่ทุกคนคงน่าจะเคยคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละ เป็นซีรีส์ที่ดังมากๆนะ จนพอดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์ หยางหยางก็มารับบทเป็นเยี่ยหัวเป็นพระเอกของเรื่อง แล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมาก ซึ่งในเรื่องนี้หยางหยางประกบคู่กับนางเอกหลิวอี้เฟย ในเรื่องนี้หลิวอี้เฟยรับบทเป็นป๋ายเฉียน จะบอกว่าในเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักแบบสามชาติสามภพตามชื่อเรื่องเลยนะ มันคือความรักระหว่างมนุษย์กับเทพ ไปจนถึงเทพถึงเซียนเลย เรื่องนี้นะทั้งบททั้ง production ดีมาก เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมสุดๆ ใครอยากดูหยางหยางใส่ชุดเทพเซียน เรื่องนี้ห้ามพลาดเลย ต่อมาเรื่องที่สาม Martial Universe หรือว่ามหายุทธสถานภพปี สองพันสิบแปด ไปตามดูกันได้ทาง ซี เอส สาม Plus นะ เป็นซีรีส์ย้อนยุค แล้วก็ในเรื่องหยางหยางรับบทเป็นหลินตง เป็นจอมยุทธหน้าหล่อที่ออกเดินทางท่องยุทธภพเพื่อพัฒนาฝีมือตัวเอง จนกลายเป็นจอมยุทธหนึ่งในใต้หล้า หลินตงได้ร่วมมือกับสหายในยุทธภพเพื่อปราบพรรคมารที่วางแผนจะครอบครองโลก เรื่องนี้เป็นแบบซีรีส์ย้อนยุคกำลังภายในนะ ไปตามดูกันได้ แล้วต่อมาเรื่องที่สี่ The King's Avatar เทพยุทธเซียนกอรี่ปี สองพันสิบเก้า นะ เรื่องนี้มีฉายทาง Netflix เป็นเรื่องที่หยางหยางรับบทแบบว่าทางด้านเกมนะ แล้วก็ดังมากด้วยนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันดัดแปลงมาจากอนิเมะชื่อดัง ในเรื่องหยางหยางรับบทเป็นเย่ชิว เป็นนักแข่งเกมอีสปอร์ตที่เก่งกาจมาก และเขาก็เป็นคนแรกด้วยที่ทำให้ทีมเป็นแชมป์ถึงสามสมัย แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างจนทำให้เย่ชิวลาออกจากการเป็นนักแข่งเกม แล้วก็ไปอยู่ร้านเกมธรรมดา ต้องไปตามดูกันว่าเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้น แล้วขอบอกนะว่าในเรื่องเนี้ยเย่ชิวอ่ะตอนแข่งเกมที่ยังเป็นนักแข่งเกมมือหนึ่งใช่ไหม เขาได้ปิดบังใบหน้าตัวเองนะ ทำให้ตอนที่เขามาอยู่ในร้านเกมธรรมดาไม่มีใครจำเขาได้ เรื่องเนี้ยตัวหยางหยางเองอ่ะหล่อมากไปดูกันต่อได้ใน Netflix นะ ต่อไปเรื่องที่ห้า โอ้โห เรื่องเนี้ยไม่มีใครไม่รู้จักไม่ได้ปะ เรื่อง You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนั่นเองนะ มีฉายทาง วี ที วี ในซีรีส์เรื่องนี้หยางหยางเล่นคู่กับตีลี่เลอปาครั้งแรก เป็นคู่พระนางที่แบบฮอตอยู่แล้วนะ มันเลยทำให้เรื่องนี้เรตติ้งทะลุล้านวิวไปเลย ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะที่ฉาย ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบแนว romantic comedy นะ ตัวหยางหยางเองรับบทเป็นอีถู เป็นวิศวกรการบินอวกาศ และเขาต้องมาสอนนางเอกเล่นเกมให้เป็น ซึ่งนางเอกในเรื่องก็คือเฉียวจริงๆ ซึ่งนางเอกในเรื่องนะเคยสารภาพรักกับอีถูมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เป็นเพราะพวกเขาอะเคยเป็นแบบว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันมาก่อน แต่ว่าตอนนั้นอีถูปฏิเสธนางนะ ตอนนี้จริงๆได้กลายมาเป็นดาราสาวแสนสวยแล้ว แล้วทั้งคู่ต้องมาเจอกัน พระเอกก็เล่นเกมเก่งมาก ต้องมาสอนนางเอกที่แบบไม่เป็นเกมเลย เป็นเพราะนางเอกอะรับบทเป็นพรีเซนเตอร์ของเกมนี้นะ ต้องไปตามต่อว่าความรักของทั้งคู่ที่ทำให้แบบว่าเรตติ้งเรื่องนี้ถล่มทลายอะเป็นยังไงกันบ้างไปตามดูกันต่อใน วี ที วี นะ ส่วนเรื่องที่หกเรื่องสุดท้ายนะ หรือว่าเรื่องเทียบท้าปัตตภี Who Rules the World ปีนี้นั่นเองมีฉายทาง วี ที วี นะ ทุกคนน่าจะติดตามกันแล้ว เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่หยางหยางเล่นคู่กับเจ้าลู่ซือเหมือนกัน แล้วพระเอกกับนางเอกเรื่องนี้ก็ฮอตกันทั้งคู่ด้วย ในเรื่องหยางหยางรับบทเป็นเฮยเฟิงซี เป็นจอมยุทธชุดดำที่แบบหล่อเหลาแล้วก็สง่างามไร้ผู้ใดเปรียบ ส่วนเจ้าลู่ซือรับบทเป็นไปเฟิงซี เป็นจอมยุทธสาวชุดขาวแล้วก็เฉลียวฉลาดด้วย ในยุทธภพนะต่างขนานนามพวกเขาทั้งสองคนว่าไปเฟิงเฮยซีก็คือถ้าเกิดที่ไหนมีไปเฟิงซีที่นั่นก็จะมีเฮยเฟิงซีเสมอ จะบอกว่าพวกเขาร่วมกันต่อสู้นะจนตอนหลังพวกเขามารู้ว่าที่แท้จริงแล้วอ่ะไปเฟิงซีคือองค์หญิงส่วนเฮยเฟิงซีก็คืออ๋องเฮยความรักแบบน่าสนใจมากๆนะแล้วเรื่องนี้ yang yang ก็หล่อสุดๆไปเลยต้องไปตามต่อนะ แล้วก็มาต่อกันในข่าวลือของหยางหยางนะที่แบบสะท้านวงการสุดๆเพราะว่ามันมีแบบภาพเป็นภาพการ์ตูนมานะแล้วก็มาเฉลยนิดๆว่าเป็นพระเอกตัวย่อว่าหลอกแฟนคลับของตัวเองพร้อมหาผลประโยชน์แล้วก็คบกันได้แค่สองปีก็สลัดเธอทิ้ง แล้วจะบอกว่าปีที่คบกันของเราแฟนคลับกับตัวพระเอกตัวย่อคนนี้ก็เป็นปีเดียวตรงกับที่ว่าหยางหยางเพิ่งจะเลิกไฮโซด้วยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะ ซึ่งแฟนคลับคนนี้ก็ได้ให้ข่าวนะว่าแฟนคลับอะทุ่มเททั้งเงินทั้งเวลาเป็นเพราะแฟนคลับมีเงินใช่ไหมก็ทุ่มเทตลอดนะแล้วก็ยังมีการแบบเปิดภาพทั้งภาพนะทั้งคลิปเสียงแล้วก็แชทซึ่งในคลิปเสียงก็มีการบอกด้วยว่าทางดาราหนุ่มคนนั้นอะได้หลอกให้แฟนคลับอะกินยาคุมหลังจากที่มีอะไรกัน ซึ่งในปีที่แล้วนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางต้นสังกัดของหยางหยางก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนะว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงแล้วก็พระเอกหนุ่มอะไม่ใช่พระเอกตัวย่อคนนั้นจะบอกว่าหยางหยางเนี่ยนะคือเขาดังมาตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรกแค่อยากจะนำเสนอว่าชีวิตเขาอะก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะเขาจึงต้องฝ่าฟันแล้วก็ต้องพิสูจน์ฝีมือของตัวเองซึ่งหยางหยางก็ได้พิสูจน์ฝีมือตัวเองแล้วนะว่าเขาอะดังเบอร์ไหนจนเขาได้เป็นแบบว่า วี ที วี Global Brand Ambassador ของตัว วี ที วี เลยนะซึ่ง วี ที วี Brand นะก็มีทั้งหมดอะสี่ เมกะสตาร์ของจีนนะมีหยางหยางมีตัวเอ่อตีลี่เลอปาหยางมี่แล้วก็เซียวจ้านะสี่คนนี้ก็คือดังเป็น number หนึ่งของตัวทางจีนเลยนะ แค่นี้ก็พิสูจน์ฝีมือของหยางหยางได้แล้วใช่ไหมว่าเขาอะเก่งแล้วก็แสดงถึงบทบาทแค่ไหนนะไม่ว่าเขาจะหยิบจับซีรีส์เรื่องไหนก็คือดังเป็นพลุแตกจริงๆเอาล่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมฝากกด subscribe นะคะแล้วก็นุชจะมาเปิดประวัติของตัวดาราคนไหนกันบ้างนะคะลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้นะว่าอยากจะรู้ประวัติของคนไหนมาบ้างเนาะมาคอมเมนต์คุยกันนะคลิปนี้นุชขอตัวลาไปก่อนดีกว่าค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะไปละค่ะบ๊ายบายเย้